สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไง กี่หมื่นฟ้าไปกี่คิวแล้ว
อ๋อตอนนี้
วันนี้มียี่สิบไหมนะ วันนี้เป็นคิวที่ยี่สิบของกี่หมื่นฟ้าครับ เพราะวันนี้เป็นวันที่พวกเราสองคนไม่ได้ไป
ใช่ครับ
เป็นคิวคนอื่น
เรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนอะ
ก็
ครึ่งทางแล้วใช่
อุ้ยแสดงว่ามันยังยาวไกลอีกเหรอ
ครึ่งทางแล้ว
ก็ยังยาวไกลอยู่ พูดได้ไหมเนี่ย อ่า
แล้วอย่างนี้เป็นไงบ้าง ยี่สิบคิวผ่านไปแล้ว เป็นยังไงบ้างพี่โท
โอ้ครับก็ผมรู้สึกว่าได้ได้ challenge อะไรมากๆเลยครับแล้วก็ได้ความรู้กลับมาด้วยครับในการแบบถ่ายทำครับเพราะว่าแบบเอาจริงๆแบบในการถ่ายทำซีรีส์จริงๆแล้วผมไม่เคยแบบมาเป็นตัวหลักเลยครับแล้วก็เป็นนักแสดง เอ่อ คนใหม่
หน้าใหม่
นักแสดงหน้าใหม่ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับในการทำทุกๆครั้งเพราะว่าในทุกๆครั้งนั้นนะมันก็จะมีซีนที่ยากแล้วก็เป็นซีนที่ง่ายด้วยครับผมก็พยายามที่จะ balance ตัวเองแล้วก็แบบพยายามที่จะ เอ่อแสดงออกมาให้ได้ดีที่สุดครับผม
ครับก็ก้องก็ รู้สึกว่าพวกเราทุกคนพัฒนาขึ้นจากคิวแรกเยอะมาก เพราะว่าแบบ เป็นเรื่องพวกเราเป็นเรื่องที่แบบทุกคนคือนักแสดงหน้าใหม่เกือบหมดเลย
ใช่ครับ
มีก้องที่เคยไปโผล่นิดนึงกับพี่โทที่เคยไปแจมแจมเรื่องอื่นด้วย แล้วก็แบบ
ใช่ครับ
พี่ๆคนพี่ๆน้องๆคนอื่นก็เป็นแบบนักแสดงหน้าใหม่แบบจากในค่ายเราแล้วก็แบบ แต่ว่าโชคดีที่มีพี่ๆจาก พูดว่าเอาเรียกว่าไงอะมีพี่ๆที่มาร่วมแจมคือแบบพี่เป็นพี่ๆ
อ๋อมีพี่หลายๆคนมาร่วมใจกับเราด้วย
ใช่แล้วคือแบบพี่ๆเขามีความสามารถมากเขาก็แบบคอยสอนเราว่าแบบต้องอย่างนี้นะ แบบนี้นะควรจะทำอย่างนี้นะก็อ๋อ ก็ได้รับความรู้จากพี่ๆทุกคนเลย
เรียกได้ว่าเรามีแขกรับเชิญที่มีประสบการณ์มา
จริงคือถ้าไม่มีพวกเขาก็คืออาจจะแย่ได้
อ่า แล้วเป็นไงรู้สึกว่าพอแบบเราเข้าไปเป็นแบบที่รักกับพี่หมื่นฟ้าแล้วมันดูแบบ เราซึมซับอะไรออกมาบ้างไหมของเขา
โอ้สำหรับผมนะครับตอนที่ผมเป็นหมื่นฟ้าครับก็รู้สึกได้รับความน่ารักจากที่รักมาเยอะมากๆเลยครับตั้งแต่แบบ เอ่อได้จูน character กันแล้วก็แบบได้ไปเข้าซีนกับที่รักครับก็รู้สึกว่า มันเหมือนเป็นคนใหม่เลยครับ อืมแบบมันเป็นอีกคนละ feel เลยครับแบบ feel หมื่นฟ้า feel โทมัสมัน ไม่ก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันก็มีความไม่เหมือนกัน
แล้วระหว่างที่รักกับน้องก้องใครน่ารักกว่ากัน
อ่าอันนี้แบบน่าจะ อันนี้น่าจะ เทียบไม่ได้ครับเพราะว่าน่ารักทั้งคู่เลย
เอ้ยอ่ะแล้วเราล่ะ
ครับก็รู้สึกว่าแบบ คือตัวละครที่รักเนี่ยเป็นตัวที่สดใสมากก็คือแบบ ทุกคนที่มาแบบ คุยเล่นกับที่รักก็คือจะได้แบบพลังงานบวกกลับไปครับ ก็
ใช่
รู้สึกว่าสนุกดีที่ได้แบบ ทำแบบนี้เพราะว่าแบบเหมือนได้มอบความสุขให้คนอื่นด้วย
ใช่ครับที่รักอยู่ทุกที่เลย
จริงอยู่ทุกที่อยู่ทุกซีนอยู่ทุกฉาก อยู่ทุกเหตุการณ์
เนี่ยครั้งนี้คือเรานอกจากจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกแล้วเรายังเป็นนักแสดงหลักเราต้องโชว์ทั้งเรื่องหมดมันพอมันเริ่มคลายความกดดันลงไปบ้างหรือยัง
ครับตอนนี้ก็เริ่มคลายความกดดันลงแล้วครับเพราะว่าแบบเหมือนกับว่าพวกเรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างเราควรทำอะไรบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเรา
ก็
สามารถ adapt กับในบรรยากาศของการถ่ายกองได้ แล้วก็ adapt ใน ส่วนแบบหลาย ๆ เรื่องเลยครับที่เราแบบเพิ่งเจอมา
ครับก็รู้สึกว่า ตอนนี้รู้สึกสบายกว่าตอนวันแรกๆเยอะมากเพราะวันแรกๆก็คือแบบพวกเรากดดันเพราะว่า
ใช่
มันเป็นซีรีส์แบบเรื่องแรกอะมันเป็นแบบมันคือผลงานชิ้นใหญ่แต่ว่าแบบพวกเราทุกคนก็คือไม่ได้มีประสบการณ์อะไรตรงนี้เลยก็แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าทุกคนปรับตัวได้แล้วครับ
ใช่ ใช่ครับก็ใช่
เห็นไหมทุกคิวที่แบบเราเปิดกองอ่ะแฟนๆก็จะส่งกำลังใจผ่านแท็กตลอดเวลา
เห็นตลอดเลย แล้วแบบมาตามดูตลอดว่าแบบเฮ้ยวันนี้ทุกคนแบบเล่นอะไรบ้าง
ครับ
บางคนก็แบบเอาไปตัดเป็นมีม เต็มไปหมดเลย
มันยังไงมันช่วยแบบเพิ่ม energy ของเราในการแบบเวลาอยู่ในกองไหม
ครับ
มันบูทไหมบูทไหม
โอ้บูทมากเลยครับ
ไม่อ่อม
ไม่ออกไม่ออกเลยไม่ออกไม่ออกไม่ออก ก็รู้สึกว่าแบบได้เห็นเอ่อคำอวยพรแล้วก็แบบแรง support จากพี่พี่แฟนคลับทุกคนก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมีกำลังใจแบบอยากทำให้เรื่องนี้ออกมาดีมากๆแบบดีที่สุดที่เราจะทำได้ ไม่ว่าแบบจะเหนื่อยแค่ไหนแบบเฮ้ยเห็นเขาแล้วแบบ
มาถามคำถามยากเลยอ่ะซีนยากไปหรือยัง ซีนยากยากไปหรือยัง
ซีนยากๆไปหรือยังก็มีบ้างครับแต่ก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่
เออยากแค่ไหน
ก็
เป็นข้อสอบระดับไหนระดับเด็กมัธยมมัธยมหรือว่าเด็กมหาลัยหรือว่าวัยทำงาน
ก็ยาก ก็ตอนนี้อาจจะแบบน่าจะกำลังสอบเข้าอยู่
เออกำลังสอบเข้าเอ็นทราน
กำลังสอบเข้ามหาลัยใช่
แล้วเป็นไงข้อสอบเอ็นทรานยากไหมคะ
ก็ก็พอตัวนะครับ
พี่โทงเรางงอยู่นะ
ก็ก็ก็ท้าทายอยู่
ก็พอตัว
เป็นไงแบบ ตอนเข้าฉาก
ตอนเข้าฉากตอนแรกก็คือเกรง เก่งมากเพราะว่าแบบก็กังวลอยู่หลาย ๆ เรื่องครับผมแต่ว่าแบบเออพอมันแบบ เอ่อไปเรื่อย ๆ แล้วอ่ะก็รู้สึกว่าเออแบบได้ซ้อมได้ทำอะไรพวกนี้ก่อนที่จะเข้าฉากครับก็รู้สึกว่าเออแบบเราได้ เอ่อเตรียมตัวแล้วก็เตรียมพร้อม แบบ มา acting ครับผม
ปกติเราก็คือแบบสนิทกันอยู่แล้วเนอะแต่ว่ามันก็เป็นความสนิทแบบพี่น้องแต่ว่าพอในนั้นมันจะเป็นความสนิทแบบคนที่ชอบกันอย่างเงี้ย
อ่า
เอ อมันแบบเป็นยังไงบ้างช่วงถ่ายทำ
ครับอ๋อเอ่อรู้สึกว่าเคมี ที่ ที่หมื่นฟ้ามีกับน้องที่รักนะครับ ก็จะเป็นเคมีแบบว่าเป็นความชอบความรักและความรู้สึกดีครับผม ก็โดยมวลรวมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออแบบผมเข้าใจแล้วว่าแบบโอเคตัวละครต้องการสิ่งนี้แล้วที่รักก็ต้องการสิ่งนี้เหมือนกันครับก็รู้สึกว่าแบบมันก็จะดำเนินเรื่องแล้วก็แบบทำให้ เอ่อเคมีของทั้งสองคนนั้นน่ะแบบมี something กันอยู่ครับผมก็จะค่อยๆ develop กันไปเรื่อยๆครับผมก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไง
ครับก็ดีครับก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันเรียกว่าไงอ่ะใช่เป็นแบบบริสุทธิ์
น่ารัก
น่ารักงุ้งงิงกุ้งกิ้ง
เออคิดแบบไหน
ก็ทุกคนก็ต้องไปรอดูนะว่าจะเป็นแบบไหน
แล้วมันแบบตอนนี้มันแบบผ่านดีกรีความหวานระดับไหนไปแล้วว่า
ตอนนี้เหรอ
หลังจากเราสอบข้อสอบมาค่ะเอ็นทานแล้วมันแบบมันเป็นหวานน้อยหรือหวานร้อย
ก็มันก็มีหวานน้อยหวานร้อยสลับกันไปเพราะแบบบางมันก็เราบางซีนเราก็ต้องเปลี่ยนตามโลไงว่าแบบโลนี้เป็น อี พี นี้ อันนี้เป็น อี พี นี้แอ
ใช่ครับ
อ๋อเรียกว่ามันก็ต้องถ่ายสับๆไปอะเนาะ
ใช่เพราะแบบ
สลับความหวานไปครับผม
บางครั้งผมก็งงเหมือนกัน <laughs> มันโดดไปโดดมาแบบเออ
อ่า
โอเค
แต่เราก็ทำได้เนอะทำยังไงได้
เราก็ทำได้ มีแบบพี่ๆทีมงานคอยช่วยตลอด
แล้วตอนนี้ล่ะเราหวานน้อยหรือหวานน้อย
ก็ต้องให้ดูกันเองครับผม
อะไรนะ
ก็ให้ผู้ชมตัดสินกันเอง
เออพี่โทตอนนี้เป็นยังไงมันหวานน้อยหรือหวานน้อย
แล้วตอนนี้ก็มีแบบมีบางช่วงที่ผมแบบใส่น้ำผึ้งบ้างบางครั้งก็ใส่น้ำตาลบ้างครับผมบางครั้งก็ไม่ใส่บ้าง
เออ
ครับ
ช่วงไม่ช่วงไม่หวานเลยมันเป็นยังไงหรอ
นี่คุณหิวข้าวปะเนี่ย
ช่วงไม่หวานเลยอะครับก็
อาจจะนอนหรือเปล่า นอน
นอนด้วย นอนด้วยครับ เออ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงเราอ่ะ
ก็
แบบเป็นคนโดนจีบอ่ะมันฟินนะ
อ๋อแต่ว่าคือในเรื่องตอนแรกอาจจะไม่รู้เรื่องเออ
เป็นคนเออเออเออ
ใช่ในเรื่องไม่รู้เรื่องเออ
พูดได้หรือเปล่า
มันเห็นอยู่แล้วว่าไม่รู้เรื่องเพราะว่า
อ่าไม่รู้เรื่อง
ที่รักเป็นคนฉลาดที่รักเป็นฉลาด
ใช่ ใช่ พูดเท่านี้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวหลุด
อ่ะแล้วเป็นไงเราเราเราโดนเขาจีบเป็นยังไง
กลัวหลุด
ก็ก็เป็นความรู้สึกแปลกใหม่ดี
อันนี้คืออะไรชีวิตจริงเหรอ
อันนี้คือในซีรีส์ใช่ไหม
ป่ะ ในซีรีส์ในซีรีส์
แล้วจีบในชีวิตจริงกับจีบในซีรีส์อันไหนจีบดีกว่ากัน
ในซีรีส์
ชีวิตจริงไม่ดีหรอพี่โทต้องปรับปรุงแล้วนะ
คือว่าจริงๆคือพี่โทอ่ะเหมือนในตัวจริงมาก คือซีนที่เล่นเมื่อวาน ในซีรีส์กับ ในซีรีส์กับตัวจริงเนี่ยคือเหมือนกันมากซีนเมื่อวานคือแบบมีซีนที่พี่โทเข้าคนเดียว
เขาเหมือนยังไงเขาชอบเราเหมือนกัน
อ๋อซีนนั้นใช่ไหม
มันมันคือพูดไม่ได้จริงๆว่ามันเหมือนยังไง
เขาชอบเราเหมือนกันเหรอ
ซีนที่พูดไม่ได้ครับแต่ว่าบอกเลยว่าตลก
สรุปเหมือนกันเลยเขาบอกว่าเหมือนกันก็คือในซีรีส์ที่หมื่นฟ้าชอบพี่รักชีวิตจริงพี่โทก็ชอบน้องปอง
เอ่ออันนี้ต้องถามกลับครับว่าในซีรีส์กับตัวจริงแบบน้องก้องชอบไหนมากกว่า
มันคือแบบเอฟเฟกต์ของน้องก้องนั่นเอง
ผมเผลอ
เปิดทำไมเด้ง
อ๋อ
ติดอยู่อันนี้สีเขียว
เออแล้วสรุปยังไงเขาถามเราอย่าเรียก
เอาผมถามว่า
อะไรนะครับ
ในซีรีส์กับในตัวจริง ใครจีบเก่งกว่าระหว่างน้องก้องกับน้องที่รัก
ฮะ แปลกๆไม่น่าใช่นะ
ตอบดิ
จริงๆอ่ะพี่แปลคำถามเขาอยากถามว่าในชีวิตจริงอ่ะเธอชอบเขาไหม
น้องโทมัส อ่าก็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 
ถ้าเป็นพี่ชายก็ชอบได
ใช่ก็เป็นพี่ชาย
้ แต่ถ้าพี่ตอบมันจะมีพิราบนะ
เป็นพี่ชายไง
อันนี้มันมีพิราบนะบินแล้วนะนกบิน ชอบไหม
ชอบพี่ชายอ่ะ <laughs> ก็เป็นชอบแต่แบบพี่ชายครับผม
อ๋อครับ
หรอ
ผมว่าชอบแบบน้องชายเหมือนกันครับ
อ่า
ก็เป็นก็ก็เป็นขนองชาย
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
ก้องอย่ามีพิรุธดิ
ไม่มีเลย
เดี๋ยวช่วงนี้เขาเปย์อะไรเราไหมเขาไปกับพ่อ
อ๋อช่วงนี้แบบออกกองครับก็เลยแบบอาจจะมีเปน้ำบ้างครับผม เปน้ำจากสปอร์ต
คือชีวิตตอนนี้คือช่วงนี้ก็คือ ส่วนใหญ่ก็คืออยู่มหาลัยไม่ก็อยู่กองครับ
ใช่ครับ
ทำงานส่งก็คือแบบไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
แล้วว่าเราไปกองไปยังไงอ่ะมีคนมารับหรือเปล่า
อ๋อเอาเอาความจริงใช่ไหมครับ ไปรถตู้ครับไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
กล้องอ่ะ แล้วถ้าไม่เป็นความจริง แล้วถ้าไม่เป็นความจริงอ่ะ
ก็ไม่ไป
กล้อง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อยากให้เขาไปรับบ้างไหมที่มหาลัย
แล้วมหาลัยเหรอ มารับไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ไม่ติด
อืม ก็เคยไปรับ
ไปรับแล้วถ่ายลงให้ดูบ้างสิ
ก็เดี๋ยวทุกคนก็ต้องรอดูนะมันอาจจะมีอะไรออกมาให้ดูก็ได้
ล่าสุดล่าสุดเออโอเคเลิศมากไม่มีใครเกินกล้อง ถามไปล่าสุดเพลง cover กู
อ่าวัน
คนมันรัก
วันนี้ก็มาร้องเหมือนกันนะ
ใช่
คนมันรักรักแค่ไหน
รักมากมาก รักทุกคนเลยแบบพี่ๆทุกคน
ใช่ครับ
แล้วพี่โทล่ะคะ
ครับก็รักรักอยู่แล้วครับรักอยู่แล้ว
รักอยู่แล้ว
รักทุกคนอยู่แล้วครับ รักทุกคนครับ
พี่ยังไม่ได้พูดเลยเลยนะอันนี้มันมีพิรุธ
ไม่มีสายตาส่งมาใช่ไหม่
อ่าใช
แต่ผมมาว่า
ใช่
พี่ทำอย่างนั้นเหรอพี่ไม่ทำอย่างนั้นเลยนะ
อ๋อ
ก็ยังมีพิรุธสิ
โอ้โหครับผม
ชินยังกับการโดนจีบ
ก็ชินแล้วเพราะว่าถ่ายซีรีส์มาไง
อ่าใช่ครับ
อ๋อ พี่ว่าไม่คิดจะมีมุกใหม่ๆมาจีบเขาบ้างเหรอ
ผมผมก็เชื่อเหมือนกันครับโดนน้องที่รักจีบเหมือนกัน
โอ้
เวลาเขาจีบเขาจีบยังไง
อันนี้ก็ต้องรอติดตามในซีรีส์ครับผม
และชีวิตจริงเขาจีบยังไง
ชีวิตจริงเหรอครับ อืม
อ๋อตอนนี้มันเปลี่ยนกันในการที่น้องก้องมาจีบพี่โทแทนแล้วเหรอ
คือ คือ คือมันมีเยอะมากเลยจนผม ไม่สามารถ list ออกมาได้
อืม ทำไมมันเยอะแค่ไหน มันเยอะจนล้นใจปะ
ก็ โอ้ยนิดเดียวก็ล้น รอเล่นครับรอเล่น
ยังไง ถามว่าเขาเนี่ยเราบอกว่าตอนนี้จีบไงน้องก้องจีบ ก้องจีบยังไงสรุปเธอจีบใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยนะ
ไม่จีบแต่อ่อย
ก็ไม่เหมือนกัน
แล้ว ยังไงอ่อยยังไง
ไม่ไม่เคย
ไม่เคยอ่อยไม่เป็นเลย
ใช่แล้ว
จีบไม่เป็นเลย
ใช่แล้ว
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากหน่อยให้ฝากปูนปูนหน่อยสิเป็นกำลังใจ
ครับก็ฝากซีรีส์ของผมด้วยครับชื่อกี่หมื่นฟ้าครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้โทมัส-ก้องและ cast นักแสดงคนอื่นๆนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่พี่ทีมงานทุกคนด้วยครับเพราะว่าเอ่อ เรื่องนี้แบบเราตั้งใจทำกันมากๆเลยครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็แบบฝากรอดูและตามอัปเดตทางโซเชียลมีเดีย official นะครับผม
ครับฝากเรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนเราต้องอ้อนแบบที่หลังเราจะไปเปล่าๆไม่ได้
อืม
อ้อนแล้ว
ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เรื่องกี่หมื่นฟ้าและนักแสดงทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
แล้วหันไปสบตาที่หมื่นฟ้าหนึ่งที ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเอาไปเอาเงินมาให้ด้วย